เจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้ากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ คณะสีเขียว ดอกโยธกา พอมาถึงเดือนหาเมษาฝ่าห้องม้วน ส่วนกันยางลายลายไปสรงน้ำก่อพระไส้ เทิงเก็บเอาดอกไม้มาแห่โฮเซล แป้งหอมเตรียมเอามาโลบลำโฮมหนา หดดำหัวผู้เฒ่าฮกเอาฮอดปีไม้ญาติทั้งไกลและไกลก็ได้มาพ้อกันแท้แล้ว
5 6 7 8
พวกเรากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะโยธกาขอกล่าวคำว่า สวย มั่นใจ ไม่กลัว สวัสดีค่ะ
ช่วยกันร้องเพลงมาด้วยนะคะ ขอนำเสนอ
บทเพลงประจำสถาบัน บทเพลงประจำสถาบัน มา เหลืองดำ มา เหลืองดำ
5 6 7 8
1 2 3 4 5 6 7 8 หงเหลืองดำฟูเขียวเขียว เป็นสัญญา โลกไม่ดี การเรียนเราภาคเพียรและทำดี ดนตรีกีฬาเราไม่ท้อได้ยอมใคร มานะกล้าหาญอดทน แล้วทุกคนไม่หวั่นไม่หวั่นไหว ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทย เทิดทูนไว้เหนือเกล้าจาก ระเบียบวินัยครูอาจารย์ท่านสอนสั่ง รวมพลังความความคิดไม่คิดท้อ สีเหลืองดำสีประจำงามละออ เลือดหอภูมิใจในติดต่อ ของพระองค์สันติมันสัญลักษณ์ รวมใจพักรักไทยไม่เหมือนขอ เรื่องอ่อนโยนผูกกับเราละคอ ชวนพี่น้องกลับมาสู่โค 1 2 3 4 5 6 7 8 ขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่าน มาร่วมชมการแข่งขันกีฬาสี สีเขียวโยธกาน้อมยินดี ต่อจากนี้เชิญพบกับการแสดง วันนี้เป็นวันสงกรานต์ เราชาวบ้านเบิกบานดีใจจริงเลย มาวัดทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันเคย มาวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสับไปส่งน้ำพระณวัดสงกรานต์กันเลยเอาเอาเอา 3 4 5 6 7 8 หวังพรจากคุณหลวงพ่อ
ว้าว คนลุงที่ทัก
ขอให้ซุ่มหมู่เจ้าอยู่เย็นเนาะเป็นสุข อันตรายภัยทุกข์ยาสุมี พอละดไม้แข็งกล้าค้าขายให้หุ่งเฮือง ขอให้ซุ่มหมู่เจ้าเจริญมั่นว่าอยู่ดี
ออกมานึกว่าครูส้ม
สุแท้แล้ว เอามาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาฟ้อนเต้นรำวงนำกัน อ้าวขันพร้อมแล้วกันเงียบลาสเลย
ว้าว
จังหวะจังหวะ พกมาพกมาพกมา อย่าคล่องอย่าคล่องอย่าคล่อง จังหวะจังหวะจังหวะ
คนหล่อจังวะ
5 6 7 8
จบแล้วครับ 9 นาที